สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชิมผลไม้กันนะคะ วันนี้นุกสั่งผลไม้นะคะ3ชนิดนี้มาจากเพจนี้ค่ะ ใครที่อยากชิมนะคะ ก็อย่าลืมไปสั่งมาชิมกันนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนี้นะคะ เรียกว่าลูกพีช อุ๊ย อันนี้ลูกไหนหรือว่าลูกพลัม ส่วนอันนี้ เรียกว่าพุทราช็อกโกแลต เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่า3ผลไม้นี้รสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะชิมลูกพีชก่อนนะคะ ลูกพีชจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะคะ นี่เนื้อมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้มันยังไม่สุกมากนะคะ ถ้ามันสุกมากมันจะเป็นสีแดงกว่านี้นะคะ รสชาติมันจะออก หวานหวานหวานนิดนึง อาจจะด้วยเพราะว่ายังไม่สุกมากนะ แล้วก็มันมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมมากเลย เนื้อจะกรอบๆ อร่อย เดี๋ยวเราจะชิมลูกไหนต่อนะคะ ลูกไหนหรือว่าลูกพลัมนะคะ แพนด้าออกไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อลูกไหนก่อนนะคะ เนื้อลูกไหนก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มันจะดูฉ่ำกว่าเนื้อลูกพีชนะคะ กัดเข้าไปมันฉ่ำกว่ามากเลยค่ะ แต่อันนี้มันจะไม่ออกหวานนะคะ มันจะหวานนิดเดียวแล้วก็จะออกเปรี้ยว แต่ไม่ได้เปรี้ยวมากถึงขั้นกินแล้วตาปิดนะคะ อันนี้จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ กินได้อยู่ ต่อไปเรามาชิมเจ้าพุทราช็อกโกแลตกันนะคะ อันนี้ไม่ได้เน่านะคะทุกคน พุทราช็อกโกแลตอ่ะ ยิ่งมันเป็นสีน้ำตาลมันยิ่งหวานนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน นี่ฟังเสียงความกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ อันนี้เนื้อมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้หวานกรอบอร่อย กรอบมาก ขนาดมันยังไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคน ถ้ามันเป็นสีน้ำตาลนะมันจะหวานกว่านี้อีกนะคะ อร่อยอ่ะ ใครอยากลองชิมก็ อย่าลืมไปสั่งมาลองชิมกันนะคะ อร่อยมาก